ผมมาจากทางเหนือของอิตาลีด้วยแล้วอ่าก็เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงต่อเวลาเครียดกับการทำงานอะไรอย่างนี้
อ่ะ ครับผม อืม
ยิ่งกว่าคนอิตาลีปกติอีก ก็เลยมาที่ไทยก็เป็นความคิดที่แบบสามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆไม่แบบอยู่อย่างพอเพียงไม่ได้เครียดกับงานอะไรอย่างนี้ก็เลย
เหรอ ครับผม อืม อ๋อเปลี่ยน mindset
จะมีความแตกต่างตรงนี้ผมคิดว่าผมอยากจะอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้ครับคิ
อ่า
ตอนเครียดก็ควรจะเครียดแต่ถ้านี้ก็ควรจะ
ครับผม ไม่
คลายผ่อนคลายอยู่อย่างพอเพียงมีความสุขคือผมเกิดที่อิตาลีผมก็ผมไม่รู้อังกฤษนะจริงๆตอนแรกผมก็คนอิตาลีส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้รู้อังกฤษนะครับอ่า
อืม อ๋อใช่ใช่เพราะ อ๋อ อ๋อ โอเค
ก็ต้องเรียนรู้แล้วผมก็คือติดแบบแรปเปอร์บ้างอะไรอย่างนี้แล้วผมก็จริงๆผมมีคุณแม่ด้วยที่แบบว่าพยายามเออลองลองดูหนังภาษาอังกฤษบ้างหน่อยแล้วผมก็ติดเองสวัสดีครับ
อ่า ครับผม สวัสดีครับแหมวันนี้นะครับผมก็ได้มาสัมภาษณ์เพื่อนใหม่อีกแล้วนะฮะได้ข่าวว่าเขาเป็นคนอิตาลีนะ ไม่รู้ว่าโตที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปคุยเขาหน่อยเพราะว่าเขาพูดไทยเก่งมากเลย สวัสดีครับ
Good morning. Hello.
ฮัลโหล
Yeah.
อ้าวพูดไทยได้
อ๋อผู้ไทยโอเคได้อยู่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 ไป
พูดไทยเอ้ ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมผมแดเนียลครับผม
แดเนียล
ฝรั่งบ้านนอกฝรั่งบ้านนอก
ฝรั่งบ้านนอกแดเนียลเป็นคนอิตาลีเหรอครับ
เออครับผมผมคนอิตาลีครับ
มาจากเมืองอะไรครับผม
แบร์กาโมครับแบร์กาโมอยู่เหนือครับประมาณจากมิลานก็ขึ้นไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ไม่รู้ว่าคนไทยเคยได้ยินบ้างไหม ผมเป็นคนดูฟุตบอลนะ
ทีมอาตาลันตาครับ
โอเค รู้จักแล้วอาตาลันตาที่โลโก้เป็นผู้หญิงผมยาว
ใช่ครับใช่
เอ้ดูจริงผมดูผม่ดูนิดนึง
สีฟ้านี ฟ้าน้ำเงินหนึ่ง
คุณพูดไทยได้ขนาดนี้เนี่ย มันมันเป็นสาเหตุมันเริ่มมาได้ไงครับ ย้ายมาอยู่ไทยเหรอหรือยังไงฮะ
เอ่อครับผมก็เริ่มไปไปมาๆจากประเทศไทยตั้งแต่ก็ถือว่าเด็กอยู่ครับก็
อ๋อ
จากป่าที่อิตาลีก็มาป่าไทยก็
แต่แถวนั้นน่ะในอิตาลีเมืองเรามันก็จะ
ผมบ้านนอกทุกประเทศครับอ่า
อ่าจะเป็นแบบ nature อยู่ในป่าในเขาอะไรอย่างนี้อ๋อเป็นเด็กแบบเขาเรียกอะไรรักธรรมชาติ
ทาซานเมาคลีผมอืมรู้จักกันหมดใช่
รู้จักหมด อ๋อเฮ้ยทาซานเป็นคนอิตาลีเหรอ
ไม่ใช่ครับแต่แบบป่ามันมาแบบมันคุมไปหลายประเทศเออ
อ๋อ อ่ามันมาถึงกันอยู่ดี แล้วพอย้ายมาเชียงใหม่ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองเหรอครับหรือว่าก็แถวแถวธรรมชาติเหมือนกัน
ไปเรื่อย เออครับไม่ผม แถวแถวธรรมชาติครับ
ก็คือไปมาไปมา
<laughs> ไปไปมาใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าตอนเด็กอาจจะมาเที่ยวแล้วติดใจอะไรอย่างนี้เลยมาอยู่ไทย
ไปไปมามา ผม น่าจริงๆผมมีผมมีญาติที่เป็นคนไทยด้วยก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมแบบมา
ครับผม อ๋อ อ่าก็มาอยู่มามาใช้ชีวิตไป
อ่า ที่ผมมาตอนนี้ผมก็คือมาเยี่ยมญาติอะไรประมาณนี้แล้วก็
อ่า
อืมเข้าไปในป่าตอนนี้ก็คือคนบ้านนอก
เป็นบ้านนอกไปแล้ว
พยายามมามามาดูบ้านไหนว่าเป็นยังไงนี่
<laughs> นี่มาในเมืองแล้วเป็นไงบ้างครับบ้านไหน
โอ้ดีครับไม่ผมไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก็ชอบครับชอบทั้งคู่ผมชอบทั้งคู่
อืมเชียงใหม่ถ้าในเมืองก็ก็เริ่มคล้ายแบงคอกนิดนึงแล้วนะ
ตอนนี้ก
ใช่ไหม็มันก็เมืองแล้ว
every everything is touristic now เออมีนักท่องเที่ยวทุกที่ครับไปที่ไหนก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝรั่งสองร้อยอืมคนไทยฟรีเออโอเค
แหละ เออใช่ อืม เออว่ะอันนี้จริงนะยังมีอยู่นะมันเป็นเรื่องปกติเลย
<laughs> ผมเล่นนะผมเล่น <laughs> อย่าเพิ่งเครียดนะครับ
<laughs> มันก็มีบ้างใช่ไหมมันก็มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันก็เขาก็ชาร์จไป
แน่นอนไม่แน่นอนผมผมคิดว่า ถ้าเป็นเรื่อง ที่ท่องเที่ยวที่แบบวัดนะผมคิดว่าก็ก็ควรจะมีแบบค่าให้แบบปรับปรุงสถานที่อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าถูกอยู่แบบ
แบบนี้ ครับครับ อืมก็ก็ make sense นะมาอยู่ไทยมาเนี่ย
ถูกต้อง อืม ครับ
รวมๆแล้วกี่ปีแล้วครับ
สองอาทิตย์ครับอืมไม่
เฮ้ยสองคนที่พูดได้อย่างนี้เลย
ก็ผมก็แบบพยายามนะความพยายามไม่ใช่ผม
อ๋อ เก่งจังวะ
สิบมากกว่าสิบปีครับ
เอามาก็สิบปีแล้วระหว่างที่เราแบบอยู่ไปกลับอะไรเงี้ยในประเทศไทยครับมันมีอะไรแตกต่างกับประเทศอิตาลีบ้างไหมอืม
ใช่ครับ ครับ หลายอย่างเลยครับเพราะว่า <laughs> ผมจะชอบตอบว่า
อืมยกตัวอย่างได้ไหม
<laughs> จากหน้ามือเป็นหลังมือแบบ
เออเออเออ
ตรงกันข้ามแต่ก็
เอ้ยน่าสนใจ
ผมคิดว่าที่หลักๆเลยก็อาจจะแบบผมมาจากทางเหนือของอิตาลีด้วยแล้วอ่าก็เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงต่อเวลาเครียดกับการทำงานอะไรอย่างนี้
ครับผม อ่า ครับผม อืม
ยิ่งกว่าคนอิตาลีปกติอีกก็เลยมาที่ไทยก็เป็นความคิดที่แบบสามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆไม่แบบอยู่อย่างพอเพียงไม่ได้เครียดกับงานอะไรอย่างนี้ก็เลย
เหรอ ครับผม อืมอ๋อเปลี่ยน mindset
จะมีความแตกต่างตรงนี้ผมคิดว่าผมอยากจะอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้ครับคิ
อ่า
ตอนเครียดก็ควรจะเครียดแต่ถ้านี้ก็ควรจะ
ครับผม ไม่
คลายผ่อนคลายอยู่อย่างพอเพียงมีความสุขอืม
อืม ครับผมคือไม่ไม่ติดเล่นมากเกินไปอ่ะเอาแบบว่ากลางๆอันไหนจริงจังก็จริงจังอันไหนจะชิวๆก็เอ้ยเรา enjoy ได้
ครับ ใช่ อืมแต่คือคือทางฝั่งบ้านผมที่อิตาลีก็คือเราจะเครียดมากเกินไปใช่กับการทำงาน
ครับ เครียดมากอันนี้ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าทางเหนือของอิตาลีอย่างที่แดเนียลบอกว่าเออคนอาจจะมีนิสัยแบบว่าโฟกัสมากๆแล้วก็เครียด
อืมอืม ใช่ครับ
มากกว่าคนอิตาลีทั่วไป
คน
<laughs> ภาคอื่นเนี่ย
คนคือใช่ไหมครับแต่ภาคเหนือกับภาคใต้ที่อิตาลีเขาจะปกติเขาจะแบบมีมุกแบบด่ากันแบบว่าอืมใช้คำว่าเกลียดแต่ไม่ใช่หรอกครับแบบว่าเป็นเป็นมุกเอออาจจะมีคนที่แบบเออไม่ชอบไอ้พวกเหนือไอ้พวกไม่แต่ไม่ขนาดนั้น
อ่า อ่าครับ อ่า อ่าเป็นมุก ว่ากันบ้างอ่าอ่า เข้าใจเข้าใจได้อ่า
แล้วคือ stigma หรือว่าคนที่อยู่ภาคใต้เขาจะบอกคนภาคเหนือเออเนี่ยมันเครียดกับการทำงานอะไรก็ไม่รู้แบบอืมอย่างเงี้ยแล้วคนที่อยู่ภาคเหนือก็จะคุยกับคนภาคใต้เออเนี่ยชิลไปไหมอะไรอย่างงี้เออ
อืม เป็นอย่างนั้นอ่า <laughs> เคลียร์กันไปทำไมชิว อ๋อเออ
ก็จะประมาณนี้ครับ
โอเคแล้วพอมาไทยปั๊บเราก็พยายาม balance ตรงกลางไทยจะค่อนข้างชิลกว่าไหม
สำ สำหรับผมชิลชิลครับแต่มันอยู่ที่
แล้วแต่คน
สามารถแบบอยู่อย่างมีสุขอะครับ <laughs> คือแบบ
อ่า
เครียดแล้วแบบไม่มีความสุขก็อืมอย่าดีกว่า
ครับ อืมมันก็คืออยู่แบบมีความสุขพอเพียงได้ชิลๆไม่ได้ซีเรียสอะไร
<laughs> ใช่ ผมชอบ ผมชอบใช่
อืมโหพูดไทยเก่งว่ะสุดยอดเลย <laughs> แบบตานี่เป็นคนไทยนะจริงๆ
ผมว่า เออโทรศัพท์ดีกว่าครับผมชอบเล่นตอนที่แบบมีคนโทรศัพท์กันผมก็เขาก็จะไม่รู้ว่าผมเป็นหน้าตาอย่างนี้อ่าแล้วเขาก็อืม
<laughs> อ่าอ่า พอรู้จะเซอร์ไพรส์นะโหเก่งมากกลับกันแบบช่วยแนะนำคนไทยบ้างได้ไหม
ใช่ <laughs> คำแนะนำสำหรับคนต่างชาติให้พูดไทยได้หรือว่าจะให้คนไทยพูดอังกฤษ
คนไทยที่พูด ใช่ใช่
เอ่อสารคดีครับ documentaries แล้วก็ฟังเพลงครับคือผมเกิดที่อิตาลีผมก็ผมไม่รู้อังกฤษนะจริงๆตอนแรกผมก็คนอิตาลีส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้รู้อังกฤษนะครับอ่า
อ่า อ๋อใช่ใช่เพราะ อ๋ออ๋อโอเค
ก็ต้องเรียนรู้แล้วผมก็คือติดแบบแรปเปอร์บ้างอะไรอย่างนี้แล้วผมก็
อ่า
จริงๆผมมีคุณแม่ด้วยที่แบบว่าพยายามเออลองลองดูหนังภาษาอังกฤษบ้างหน่อยแล้วผมก็ติดเองก็เลยแบบอืม
ครับผม อ่า
แล้วทีนี้ผมก็จบมัธยมผมก็อยากจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
ผมก็เลยได้ทุนแนวได้ทุนที่สแกนสแกนดิเนเวีย
อ่านะ โอ้ไปยุโรป
อืม ไปแบบสายเดียวแบบไปเลยปุ๊บ
เรียนอังกฤษเลยเป็นเป็นภาคอังกฤษเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ธุรกิจการจัดการครับคือตอนแรกผมก็อยากจะเรียนไม่ที่อิตาลีก็ไทยครับแต่ว่า
อ๋อ โอ้สุดยอด ครับผม
เอาง่ายๆก็คือส่วนมากจะเป็นแค่เรียนภาษาอังกฤษแต่เป็นสายภาษาแต่ผมไม่ใช่แนวนั้น
อืม ไม่ใช่อ่า
ผมต้องการแบบอ่า
มากกว่านั้น
ธุรกิจการจัดการ marketing ผมก็เลยได้หาที่ที่สแกนดิเนเวียแล้วก็ไปได้ครับ
อ่า อ่าให้ให้ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมด
เป็น yeah adventure
โอ้โหเก่งเลยก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรคือแดเนียลก็อังกฤษไม่ใช่ภาษาหลักภาษาแม่เขาใช้อิตาลีอิตาเลียนอยู่แล้วแต่ว่าก็ผลักดันตัวเองจนพูดอังกฤษได้
อิตาลีใช่ อืมอาจจะเป็นภาษาเอ่อท้องถิ่นด้วยนะฮะเพราะว่าแบร์กาโมก็จะมีแบร์กามาสโก
เอาไม่เหมือนกันเหรอ
เดแบร์แกมคนฟังก็จะแบบ
ไม่ใช่อิตาลีธรรมดาเหรอ
ไม่ไม่ให้อิตาลีอ่ะ <laughs> แต่ที่อิตาลีก็จะมีหลายหลายภาคหลายพื้นที่ที่จะมีหลายเอ่อสำสำเนียงไม่ใช่สำเนียงเอ่อ dialects dialects yeah
อ่าเหมือน อ่าเหมือนแบบอีสานมีใต้มีอะไรอย่างนี้เหมือนกันแหละใช่ไหมอันนี้ก็เราคือเป็นพูดภาคเหนือ
ใช่ครับใช่ครับ อืมของผมก็คือลืม Bergamasco dialect ผมคือผมเข้าใจทุกอย่างแต่การคุยผมชอบคุยกับส่วนมากก็แบบคุณตาอะไรเงี้ยอืมสนุกครับสนุก
ครับครับ ครับผม อ๋อเพิ่งรู้ว่าเออที่อิตาลีก็มี dialect ไปหลายอย่าง
อืม ที่นี่ก็เหมือนกันครับแบบภาคเหนือก็
พูดพูดคำเมืองวะ
อู้กำอู้กำเมืองบ่ได้ครับ
อู้มาได้เลยชัดด้วย
<laughs>
ได้ใช้ได้ใช้บ่อยอะดิใช่ไหมครับพูดกับคนเมืองทั่วไป
ไม่หมายถึงว่า
ไม่ คำเมืองคำเมือง
ไม่ไม่ครับไม่
ไม่แต่ฝึก
ผม พยายามที่แบบเรียนรู้ทุกภาษาให้แบบคล้ายภาษากลางเพื่อความเข้าใจ
เออ ครับผม
แค่นั้นแหละครับ
โหถือว่าสุดยอดเลยก็แบบคนไทยก็ถ้าใครอยากเก่งภาษาอังกฤษแบบแดเนียลก็
สารคดีครับผมแนะนำอันนี้จริงๆสารคดีแล้วก
สารคดี ดูเป็นภาษาอังกฤษอืม
็เพลงถ้าชอบเพลงก็ฟังเพลงครับ
เพลงนี้ช่วยได้เยอะนะ
ผมแล้วถ้าแบบว่าเจออ่ะอย่างเช่นผมคือเจอ
ครับ
inspiration คนที่แบบผมโอเคเฮ้ยคนนี้มันเก่ง Eminem อืม
Eminem yes โอเค
แล้วผมก็เอออ่านเรื่องเขาเฮ้ย
เจ๋งนะ
ไปไหนมาไหนเขาก็จะมีพจนานุกรมอยู่กับตัวเอง
อ่า
ผมก็อ่าโอเคผมมีดิกชันนารีอันเล็กผมก็เออเริ่มอ่านเลยอย่างนี้
อืม โอ้
มันก็แบบ
ท่องศัพท์ไปเลย
ก็เกี่ยวกับคนที่จะเจอในค่ายเพลงหรืออะไรก็
อ่าเราชอบร้องเพลงใช่ไหม
อืมชอบคนไหนก็พยายามทำตามหรือว่าฟังให้มันเข้าใจแล้ว
ครับเราชอบร้องเพลงทำเพลงด้วยไหม
ก็บ้างครับเป็น
มีมีเป็น
hobby นิดหน่อย
hobby อ่า
hobby นิดหน่อย เป็นชิวๆครับช่องทำตอนนี้ปีเดียว
เออ
หนึ่งปีแปลเพลงเล่นจนคนชอบผมก็เลยทำเพิ่มมานิดหน่อยก็
แปลเพลงเล่น อืม มันน่าสนใจนะเพราะว่าจริงๆผมเห็นแดเนียลจากช่องทั้ง TikTok แล้ว ไอ จี ก็คอนเทนต์นี่คือแบบแตกต่างใช้คำว่าแตกต่างไม่มีใครทำ
บ้านนอกของแท้นะมันของแท้
เออ บ้านนอก ฝรั่งบ้านนอกที่แบบแปลเพลงไทยแล้วก็แบบพูดไทยชัดขนาดนี้มันมัน stand out นะ I see
Put yourself out there ก็คือต้องชอบอะไรก็ลองไปเลยครับแล้วก็ถ้าสามารถทำให้มันต่างกับ
อืม
market ที่มีอยู่ก็จะดีขึ้นมาอีกนิดนึง
อืมอันนี้ผมชื่นชมนะแบบว่าเก่งจริงๆแล้วตอนนี้มี
ครับ
plan ทำอะไรเพิ่มไหมครับแบบว่าเอ่อขยับขยายคอนเทนต์เออ
คือ ตอนนี้ผมฟรีสไตล์ครับช่วงนี้เพราะว่าระหว่างช่อง content marketing คือหนึ่งในสาเหตุที่ผมทำช่องขึ้นมาอันเนี้ยก็คือผมเรียน
ครับผม
ทั้งธุรกิจการจัดการ marketing
อ่า
แล้วทีนี้ก็คือผมแบบเกี่ยวกับ TikTok ด้วยเพราะเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุด
ครับผม
แต่ผมไม่เคยมีช่องผมไม่เคยแบบใช้
อ่า
ผมก็เลยเออความรู้เยอะแต่ไม่เคยใช้ก็เลยแบบอ่าลองเลยจัดจัดไปหนึ่งปีตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้
เห็นผลแล้ว
ตอนนี้ก็คือครบแล้วก็ตอนนี้ก็จะดูว่าในอนาคตจะเป็นยังไงถ้า
สุดยอด อืม
อารมณ์มันมาแบบอืมอยากทำต่อก็ทำแต่ว่า
<laughs> อืมแล้วอยู่ไทยมาก็รวมๆเป็นสิบปีแล้วแหละเอออยู่ภาคเหนืออยู่
ไปแบบผมตอนที่แบบไปเรียนผมก็อยู่ต่างประเทศแบบ
อ๋อเออเออ
สี่ปีอะไรอย่างนี้อ่า
อ่าอ่า ก็คืออยู่หลายที่แล้วกันแต่อยู่
เออผมจะแบบกลับมากลับไปแล้วก็กลับอืม
ไปกลับไปกลับอ่าก็เอาง่ายๆว่าได้สองวัฒนธรรมทั้งยุโรปทั้ง Asian แล้วอยากถามเรื่องเรื่องสาวๆนิดนึงแบบว่า
ใช่ใช่ ครับ
เราพูดไทยชัดขนาดนี้แบบเราชอบสาวไทยไหมหรือสาวเป็น Asian หรือเป็นยุโรปเพราะเราไปอยู่ยุโรปมาก็หลายปี
ผมไม่มีผมไม่มีสเปคที่แบบเกี่ยวกับภาษาอะไรเงี้ยผมไม่มีสเปคเลย
อ่าไม่เกี่ยวอ่า
มันจะอยู่ที่ความคิดครับ
อืม
ถ้าอยากให้เขาแบบมีความคิดที่ตรงกับผมนิดหน่อยบางอย่างแต่นอกนั้นนอกนั้นก็โอเคครับได้หมด
ครับผม อืมเคยมีแฟนคนไทยไหม
เคยครับ
สาวไทยดีน่ารักไหม
น่ารักครับน่ารักทุกคนครับก็
<laughs>
อยู่ที่ว่าเออ
เออเข้าไหมเออเราอยากรู้เรื่องอิตาลีเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหม
มันจะปิ๊งไหม ได้ครับได้เท่าที่ผมอธิบายได้
เรื่องเรื่องอาหารอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
ภาคเหนือจะกินเหมือนเราสัมเราเคยสัมภาษณ์อ่า
อือฮึอือฮึ
อลิสไปใช่ไหมเขาเป็นเอ่อโมโลญาแล้วของยูอยู่ภาคเหนืออาหารแตกต่างกันไหมเหมือนสปาเกตตี้พิซซ่าเหมือนกันไหม
อ่า คือแตกต่างคือตรงนี้โอเคจะมีพิซซ่าจะมีสปาเกตตี้แต่ว่า
อ่า
เมืองผมจะอ่าอย่างเช่นพิซซ่าคุณถ้าผมแนะนำก็คือเอ่อไปนาโปลีพิซซ่านาโปลีคือดีที่สุดในโลกสำหรับผม
ครับ อืมโอ้อันนี้ไม่รู้นะแต่รู้จักนาโปลี
อืม เป็น ครับเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกไงบางๆแล้วแล้วขอบขอบมันก็จะแบบนะแบบนุ่มๆอย่างเงี้ยอืม
แผ่นบางเหรอ original ใช่ไหม นุ่มๆอ่า นาโปลีโอเค
ครับผมที่แบร์กาโมก็จะมี polenta
โอเคคืออะไร
polenta คือเป็นเรียกว่ายังไงดีคล้ายๆเคยกิน mashed potatoes
แมมัช
สี mashed potato แบบสีจะคล้ายๆกันแต่มันจะหนา
โพเทโอเค โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปขึ้นอืม
เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้อ่าเดี๋ยวส่งรูปมาเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้
อีกอย่างหนึ่งก็เป็น casoncelli
อ่า
เป็นพาสต้าชนิดหนึ่ง
โอเค
มีข้างในจะเป็นเนื้อแล้วข้างนอกจะทรงราวิโอลีอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ อ่าโอเคเดี๋ยวเอารูปมาแปะนะ <laughs> เออคนเขารู้ด้วยอ๋อนั่นเป็นเหมือน signature ใช่ไหม
อืม ได้ได้ได้ แล้วก็จะเป็นลา polenta ที่ผมบอกก็จะกินกับ coniglio ก็คือกระต่าย
ฮะ
อ่าถ้าแบบว่าแบบอืมบ้านเรากระต่ายกับ
กระต่าย
polenta อ่ะ
เนื้อกระต่าย
เนื้อกระต่าย
อ๋อที่นู่นเขากินกันใช่ไหม
ใช่
ธรรมดาเลยปกติไม่
ก็มันเป็นจานที่มาจากตรงนั้นแต่ก็คือมันไม่ได้กินทุกวันอะไรครับ
โอเคโอเค โอเคเข้าใจได้ก็คือเหมือนเป็น
ใช่ครับ
signature
ใช่ประมาณนั้น
ของเมืองนี้โอ้โหนี่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเออมันก็แตกต่างอยู่นะ
แต่ก็ครับผมก็
<laughs> แล้วแล้วพอเรามาอยู่ไทยมากินอาหารไทยเราชอบอาหารไทยอะไรบ้าง
<laughs> ผมก็หลายอย่างอยู่เหมือนกันครับผมชอบอืมข้าวเหนียวไก่น้ำจิ้มแจ่วอืมชอบผัดกะเพราอะไรอย่างนี้ต้มข่าไก่ถ้ามีผมก็ต้องกินครับผมคืออืมชอบเลย
อ่าน้ำจิ้มแจ่ว อ่าอ่า โหแรมเลย อาหารอีสานกินบ้างไหมแบบพวกส้มตำอะไรไม่เท่าไหร่
ผมกินได้ครับแต่ว่าคือผมกินไม่เผ็ดขนาดนั้นผมก็เลยมันมัน
บ้าง ไม่ได้ถนัดมาก เอาเหมือนกันเหมือนกัน มันไม่ถึงไงถ้าเกิดกินไม่เผ็ด
ใช่มันไม่ถึง
อ่า
ต้องให้คนที่แบบอืมชอบมากกว่าเราแบบอืมกิน
ครับ อ่าแล้วมีอาหารเหนืออาหารเหนือกินบ้างไหมครับ
<laughs> กินบ้างครับแต่ไม่
พี่ก็ไม่ค่อยรู้จักนะเอาจริง
ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันผมว่า ควรจะถามคนที่แบบมีความรู้มากกว่าผมในเรื่องนี้
เออ โอเคโอเคโอเคแล้วตอนนี้คือมาลงมาเที่ยวกรุงเทพก็เดี๋ยวไปไปมาๆแหละใช่ไหม
ครับตอนนี้ผมก็หางานด้วยครับหางานด้วยใช่ครับผมก็ทั้งฝั่งช่องฝั่งอะไรฝั่งงานอื่นผมก็มีแบบ
อ่าหางานไปเรื่อย อืม อ่าเดี๋ยวมีอ่ามีคนติดต่อมาอะไรก็ว่ากันไป
หลายอย่างอยู่หลายอย่างอยู่ใช่ครับ Oh, if you need <laughs> a personality like me,
<laughs> ใช่ใช่
contact me.
เดี๋ยว
Any any channels works.
อ่าก็คือว่าถ้าใครช่วงนี้ก็อ่าแวะมากรุงเทพนะครับถ้าใครอยากจะทำงานกับแดเนียลก็ติดต่อไปได้นะครับมาได้หมดเลยเพราะช่วงนี้ก็อ่ะแวะมาเที่ยวที่กรุงเทพอะไรอย่างนี้ก็อยากได้สไตล์แบบนี้
สไตล์เป็นไงครับอธิบายหน่อย
สไตล์แบบ
อุ้ย
รูปหล่อ
เฮ้ยผมเขิน
พูดไทยเก่ง
ผมเขินนะพี่
เป็นคนเก่งน่ารักเออเป็นกันเอง
สุดยอด เป็น
ตลกตลกเออคอนเทนต์นะถ้าสมมติว่าคนที่เขาตามช่องบีเขาอยากติดตามแดเนียลต้องติดตามได้ที่ไหนบ้างครับมีช่องทางอะไรบ้าง
<laughs> เอ่อ TikTok YouTube Instagram ทุกอย่างครับผม
อืมอืม อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ ไอ จี TikTok เดี๋ยวขึ้นภาพให้แล้วก็ลิงก์ทุกอย่างผมจะเอาไปแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่เคยดูแดเนียลก็ลองไปคลิกดูครับคอนเทนต์เขามีประโยชน์แล้วก็ตลกด้วยเขาเรียกว่า entertain แจ๋ว
อืม อือฮึ ผมไม่รู้พี่มีไหมแต่คนที่แบบติดตามผมผมไม่ได้ช่องใหญ่นะแต่ว่าคนที่ติดตามผมอะ
ครับ
จะชอบส่งเรียวมาให้ผมดู
อ่า
อืม
โอเคเดี๋ยวตลกตลกเอ้ยดีนะมัน
ก็สนุกดีเออแต่เยอะเยอะเลย
<laughs> วันนี้เยอะไปเลือกไม่ถูก
<laughs>
อ๋อบางทีเราทำ react ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ก็ ถ้าผมไม่ตอบก็ขอโทษนะครับก็คือแบบว่าอืมมันเยอะไปผมแบบอืมไม่ค่อยเข้าด้วยประมาณนี้อ่า
อย่าว่ากันนะ อ่าเข้าใจเข้าใจเราก็มีคนทักมาเยอะเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ส่งริว
อืม ไม่ส่งเรียวเหรอพี่
ไม่ได้ไม่ไม่ส่งริว
อ่ะเดี๋ยว follower ผมนะครับส่งเรียวไป
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นข้อดีมากนะของผมก็มีแนะนำบ้างว่าแบบอาจจะแบบเฮ้ยพี่ไปสัมภาษณ์คนนี้สิพี่ไปอันนี้สิอันนี้สิอะไรอย่างงี้อ่าแต่บางทีก็ยากนิดนึงครับบางคนที่เขาแนะนำมาเนี่ยอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมันแบบเขาไม่ได้อยู่ไทย
นี่ ครับ อืมอืมอืม อืม
บางทีก็แบบอ๋อไม่ได้ครับต้องวิดีโอคอลเอาอะไรอย่างงี้อาจจะต่างกันนิดนึงคุณก็อยู่ไทยมานานแล้วสักพักหนึ่งแล้วภาษาไทยนี่คือแตกฉานคือคนไทยแล้วแหละมีลึกกว่านี้แบบรู้เรื่องสุภาษิตไทยบ้างไหมเข็นครกขึ้นภูเขาเอ่ออะไรวะน้ำลดตอผุด
ครับ อืม ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่
นมไก่ <laughs> กูเริ่มงงแล้ว
ไม่ไม่อ่าจะจริงจังก็คืออ่าที่ผมชอบก็คือน้ำขึ้นให้รีบตัก
อ่ะ อ่ารู้รู้ความหมายด้วยดิใช่ป่ะเป็นไง
ก็แบบมีโอกาสก็คือต้องรีบควักอืม
อธิบาย นี่ไงโอ้เฮ้ยลึกว่ะ <laughs> สุดยอดอะมากกว่าคนทั่วไปธรรมดาชาวต่างชาติที่แบบรู้ภาษาไทยบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องสุภาษิตแบบนี้
ก็ อืมอืม
แต่อันนี้แบบโอ้ลึกจริงนะแล้วรู้แบบว่าความหมายด้วยแต่อยู่ชอบอันนั้นมากที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะตอนนี้ผมก็ประมาณนั้นแหละผมก็แบบ
คว้าไว้
ดูไม่ดูก่อน
อ่าถ้ามันโอเค
น้ำขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องรีบตัก
อืมเหมือนกันนะตอนนี้ก็น้ำอะไรขึ้นก็รีบตักครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้น้ำไม่ขึ้นน้ำลงอย่างเดียวเลยทำไงดีวะ
น้ำท่วมครับตอนนี้
โอเควันนี้โหยินดีที่ได้คุยด้วยนะสนุกมากเออเขาเป็นคนขี้เล่นนะนะครับผมแต่ไม่เล่นขี้นะล้อเล่น
<laughs> ชิลครับชิล
<laughs> เป็นคนเป็นคนชิวๆมากเลยแล้วใครนะครับถ้าอยากติดตามแดเนียลนะครับก็นี่เลยลิงก์อยู่ด้านล่างไปติดตามได้คอนเทนต์เขาดีมากแล้วก็ entertain นะใครดูแล้วก็อารมณ์ขันว่างั้นเถอะแล้วก็ใครที่อยาก
เดี๋ยว episode หน้าเดี๋ยวผมเป็นคนจะ interview พี่โบ๊ทครับ
อ่าได้ได้ไปเข้าช่องเขาบ้างเออนะครับผมก็ใครอยากติดตามก็ไปติดตามได้เลยแล้วใครอยากร่วมงานกับน้องก็ทักไปได้เลยมี
ติดตาม
contact ติดต่อทั้งหมดเลย
อืม
อืมวันนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆที่สละเวลามาเนาะ
ก็ขอบคุณที่ชวนมาครับ
ยินดีครับยินดีครับผมก็เราเหมือนได้คุยแล้วก็ได้เป็นเพื่อนใหม่ไงพยายามมีเพื่อนทุกๆ
อืม
อี พี ออกมาเรื่อยๆ
หลังกล้องคือจะตีกันอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
น่ารักน่ารักน้องน่ารักโอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะไปสัมภาษณ์ใคร แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
See ya.
สวัสดีครับแดเนียล thank you.
สวัสดีครับ